อยู่เนี่ยไม่ได้อะไรมันมัน
เขายืนขวางนี่ดีกว่า คนกลางกลาง
เบิร์ดเดี๋ยวมันนี่เป็นเข้าเป็นล้ามไก่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไหม
ครับท่าน
พี่จอมพี่จอมขยับ
ขยับมาทางนี้
ก็ยังอยู่ในของขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับในส่วนของของที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะตอนนี้เรามีการมีการออกหมายเรียกหรือว่ามีการแจ้งความข้อหาอะไรเพิ่มไหมคะท่าน
อ่ายังยังยังไม่มีครับยังอยู่ในในเรื่องของ เรื่องเดิมอยู่ครับ
แล้วเรามีการหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมคะตอนนี้
ครับก็อยู่ในในระหว่างของของการรวบรวมพยานหลักฐานทางด้านของพยานบุคคลแล้วก็พยานวัตถุนะครับที่จะดำเนินการต่อไปครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเรื่องสถานบันเทิงค่ะตรงนี้ค่ะในส่วนตรงนี้เขามีใบอนุญาตแล้วก็มีใบจำหน่ายสุราอะไรไหมคะท่าน
เรื่องสถานบันเทิงเป็นเป็นเรื่องของของทางอำเภอนะฮะทางทางเจ้าที่ตำรวจไม่ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเฉยๆครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ทางตำรวจเร่งรัดคดีกำชับอย่าไปเกรงกลัวอิทธิพลหรือใดๆนะครับ
อ๋อเรื่องเรื่องนี้เราดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายอยู่แล้วนะฮะเราได้เร่งรัดมาก็วันวันนี้ก็มาได้เร่งรัดแล้วก็มอบหมายหน้าที่กันให้ให้ไปดำเนินการนะครับไม่ไม่ไม่เกรงกลัวกฎหมายใดๆครับ
ท่านตอนนี้เราเชื่อคำให้การของเขาไม่ว่าเขาบอกเขามาคนเดียวหรือหลายคนหรืออะไร
ก็วันวันนี้มาเราได้ต้องต้องสอบพยานบุคคลแล้วก็พยานแวดล้อมต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพนักงานเองลูกค้าเอง หรือว่าทางทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางร้านด้วยนะฮะเพื่อเพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะท่านคะแล้วในส่วนของกล้องวงจรปิดนะคะที่เขาบอกว่ามีการถอดออกไปสองเดือนแล้วแต่ตอนนี้มีภาพปรากฏว่ากล้องนี่เมื่อเดือนที่ผ่านมายังสามารถใช้ได้อยู่ค่ะตอนนี้
ฮะเราเรากำลังมอบหมายให้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนต่อไปครับ
ครับได้ยินข่าวว่าทางพ่อเขาได้มาแจ้งความดำเนินคดีกับ ตัวบอลนะครับ ในข้อหายุยงส่งเสริม
ยังยังครับยังยังยังไม่มีครับ
เราได้เรียกตัวคุณบอลกฤษณะมามาให้ปากคำไหม
ฮะเราเราเรากำลังจะออกหมายเรียกให้มาพบครับ
หมายเรียกออกวันนี้
ก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
หมายเรียกในฐานะพยานหรือว่าอะไร
ก็ผู้เกี่ยวข้องครับ ครับ
น่าจะน่าจะ
ประมาณกี่คนคะที่จะออก
ก็ก็พยานแวดล้อมใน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 ที่เกิดเหตุทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาราเองกลุ่มของลูกค้าเองกลุ่มของเอ่อพนักงานในร้านเองเราคงต้องเรียกมาสอบสวนปากคำทั้งหมดฮะ วันนี้ก็ก็เรียกมาประมาณบ่ายสองโมงนะฮะก็น่าจะได้ความคืบหน้ามาบ้าง
ดารานี่มีทั้งหมดกี่คนนะคะที่เรียกมา
ก็ก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ
ที่ไปที่ร้านวันนั้นเลย
ถูกต้องครับ
ตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วกี่ปากครับ
ก็ได้ประมาณสิบหกปากแล้วครับ
ท่านคะแล้วในส่วนของกาดทั้งสี่คนนะคะที่ตอนแรกเนี่ยมีจับแล้วก็ประกันตัวออกไปแล้วค่ะตอนนี้เราได้มีการเฝ้าระวังอะไรด้วยเพราะว่ามีสี่คนที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในวันนั้น
ก็ก็ยังยังยังเป็นยังไม่ทราบว่ามีมีกี่คนแน่นะฮะแต่เราก็ตอนนี้อยู่ในการของขั้นตอนของการสืบสวนติดตามแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานที่จะดำเนินการตามกฎหมายครับ
ที่ว่าจะมีการคุ้มครองพยานนะอาจจะมีการข่มขู่หรืออะไรนะครับท่าน
ขอถ้ามีการร้องขอมาเราก็ดำเนินการครับ
ได้ได้ตรวจสอบไอ้ประวัติ พื้นฐานประวัติเก่าของที่ต้องหาหรือเปล่าคะที่ว่ามีคดีอะไรเขามาก่อน
ครับ เราเราดำเนินการทุกทุกมิติเลยครับ
คดีย้อนหลัง
ไม่มีไม่มีใครอยู่ ตรงนี้ได้ ก็เราก็ดำเนินไปตามไปตามกฎหมายนะครับ โอเคนะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โทษโทษโทษ
อืม